ครับเราก็มาเริ่มกันเลยครับ ก็ เดี๋ยวจะไปที่ตำแหน่งของ พูแล้วนะครับ อันนี้เราจะมี material เดิมอยู่นะครับ ผมจะใส่ไว้ เพื่อจะได้ไม่ประหยัดเวลานะครับ ไม่เสียเวลาในการเซตนะครับวันนี้ผมจะลบของเดิมทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็ตัวน้ำคลิกขวานะ visibility แล้วก็จะ hide ไปก่อนนะครับ hide select เก้ก่อนอื่นเราก็ไปที่ modeling mode นะครับ แล้วเราก็ไปที่สร้าง box ขึ้นมาหนึ่งอันณตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ โดยที่เราก็ดู บนพื้นที่ที่ เราอยากให้มันเป็นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กด accept <coughs> ต่อไปครับ แล้วเราก็มาดูตำแหน่งที่ให้ขบหรือกินเนื้อเข้าไปหน่อยนะครับ เวลาก่อจะได้ มีเนื้อที่ ที่พอดีกันนะครับ แล้วก็ให้ตัวบล็อกเนี่ยจมลงมาข้างล่างนิดหนึ่งนะครับเพื่อเราจะได้ให้เห็นขอบตรงนี้ ต่อไปเราไปที่ Boundary Mode นะครับ ตัวนี้นะครับให้เราคลิกลงไปในตัวกรอบนะครับ เราใช้คำสั่ง Inset ก่อนนะครับ เพื่อสร้างขอบของงานนะครับ เราใช้คำสั่ง push and pull นะครับ ที่เราคุยกันว่าเราจะมาเขียนกันวันนี้นะครับ ก็ดึงให้ได้ระยะที่เราต้องการ หลังจากนั้นเราไปที่ Triangular Edit นะครับ ลากครอบจุด ทั้ง 4 มุมในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ดึงไป นะครับ ให้ถึงในจุดพื้นที่ เดี๋ยวเราจะมาดึงเขาลงอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เขาสูงอยู่ไม่เป็นไร เพื่อจะได้เราเพื่อเวลาเขียนเราจะได้ดูง่าย ก็ดูให้ไม่ขบไม่ให้เนื้อคอนกรีตโผล่มานะครับ หลังจากนั้นเราก็ ลากครอบให้ดูจุด vertex ของทางด้านบนนะครับ แล้วก็วิ่งไปอีกข้างหนึ่งนะครับ ก้อนหินครับอยู่กด Ctrl ลากให้ครอบโดนจุดอีกข้างหนึ่งนะครับ กด Shift นะครับขออภัย หลังจากนั้นเราก็มาดึงขอบในแกน Z สีฟ้าเนี่ยให้ลงมา ทำเช่นเดียวกันกับด้านข้างนะครับ ลากครอบอันนี้เรารู้อยู่แล้วเพราะเรามันจะมีขอบอยู่ด้านล่างนะครับ กด Shift แล้วก็ดึง นะครับ ทีนี้เราก็มาหาตำแหน่งที่ดีนะครับ ในการดึงเพื่อให้ขอบ ตัวนี้ยืดไปทางฝั่งเป็นบ่อปลาแล้วนะครับ เป็นบ่อน้ำตกแต่ง อะไรก็ได้นะครับสำหรับในบ้านแล้วกด accept นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเอา material ที่โมเดลที่เราเตรียมไว้นะครับ กดปุ่ม search ตัวนี้นะครับ ก็จะไปเจอนะครับ คลิกที่บ่อน้ำของเรานะครับ แล้วก็ไปที่ detail นะครับ assign material เข้าไปนะครับบ่อ material ของบ่อน้ำก็จะเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ถูกสเกล เพราะฉะนั้นเราจะไปที่คำสั่ง UVW นะครับ Project นะครับ UVS นะครับ แล้วไปที่ Project นะครับ ที่นี้ผมจะใช้สักประมาณ เราสามารถดึงได้ด้วยมือนะครับ ถ้าเรากด E นะครับ หรือใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ เพื่อปรับขนาด ให้ map นะครับ เราไม่ต้องไป ใส่คำสั่งเพิ่มเติมใดๆนะครับ ก็จะมีตัวช่วยเราอยู่นะครับ เราก็สามารถปรับ pattern ของตัวกระเบื้องเองได้เลย เพื่อนๆสามารถไปดาวน์โหลด pattern ตัวนี้ได้จาก Pixelbit เลยนะครับ ก็คือจะมี ที่ Megascan จะมีให้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าหาไม่เจอยังไงก็ติดต่อผ่านไลน์ ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับ Material ตัวนี้ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับในการสร้าง Material เดี๋ยวเอาแต่แกน Z ลงมาหน่อย สำหรับการสร้าง ด้วยคำสั่ง push and pull แบบ basic เบื้องต้นนะครับ ง่ายๆ อย่างนี้เลยนะครับในความรวดเร็ว นะครับ กด alternate H เพื่อ unhide ให้น้ำกลับมา ก็เรียบร้อยสวยงามนะครับ แล้วก็สังเกตความสวยงามของต้นไม้แล้วก็ความ เรียลไทม์เหมือนจริงของ Unreal Engine นะครับ ทุกอย่าง สามารถสร้างงานได้เลย ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ที่ดูวิธีการเขียนกัน สวัสดีครับ